64ถ่ายถอน400,000 65ถ่ายถอนเท่าไหร่ ค่อยตอบอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยเพราะมันเหลืออยู่แค่200,000ไง อ้าวต่อไป400,000ยังไงอีก นั่นแหละ อ้าวคำถามคือ แล้วไอ้ดอกเบี้ยนี่ล่ะ ไอ้ดอกเบี้ยที่จ่ายเป็นตัวเงินล่ะ อ้าวก็ถามเธอไงเธอก็เริ่มจากสตาร์ตตัวนี้สิ เมื่อกี้เรารู้แล้วใช่ไหมเหลือเท่าไหร่ เหลือ200,000เหลือ2,200,000ใช่ไหม 11% ได้เท่าไหร่ 11% ได้เท่าไหร่200,000แค่นี้เอง อ้าวถ่ายถอนไป400,000เหลือเท่าไหร่ ถ่ายถอนไป400,000เหลือ1,800,000 1,800,000 11% 198,000ถ่ายถอนไป ลบออกไป200,000เหลือ1,600,000 1,600 11% 176,000ถ่ายถอนอีก400,000เหลือ1,200,000 11% ของ1,200,000เท่ากับ มีคนเอะใจไหมอาจารย์ทำไมมันเริ่มเหมือนกับข้างบนแล้วล่ะ มันเริ่มเหมือนทำไมมันถึงเหมือนล่ะ ก็เพราะว่าอันนี้มันคือรายการที่แตกต่างเท่านั้นพอต่อไปมันก็เหมือนกันไงฮะ เมื่อมันเหมือนกัน ดอกเบี้ยตรงนี้มันก็ย่อมเท่ากันถูกไหม มันก็ต้องเป็นอะไรคะตรงนี้ต่อไปก็คือ 88,000 และเป็น ตรงนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ คราวนี้หนูทำไงต่อ หนูก็เอาตัวนี้ตั้งปุ๊บ คิดกี่เปอร์เซ็นต์ คิดกี่เปอร์เซ็นต์ 9% ได้เท่าไหร่ 9% ได้เท่าไหร่ เอาเร็ว แก้ง่วงหน่อยยามบ่ายป้า ได้เท่าไหร่ 209,000อ้าวโอเค ส่วนเกินตัดบัญชี เอาไปลบออกเหลือ 32,521 เอาไปหักออกจากส่วนเกินคงเหลือ เร็วแก้ง่วง เหลือ 95,027 อ้าวไถ่ถอนออกไป 400,000 ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ อันนี้มันเหลือน้อยแล้วใช่ไหม ก็แนะนำ ปิดตรงนี้เอาไว้1 2 3 4 5 1 2 3 4 20 เอ้ย16 16บวกอีก 200,000 ก็เป็น 1.8 ล้านบวกเนี่ย 1.8 ล้านบวกส่วนเกินคงเหลือเท่ากับ 1,895,527 อ้าวเอาตัวเลขนี้ 9% 170,552 เอาไปหักกับดอกเบี้ยจ่ายเงินสด เท่ากับ 27,447 ปัดจุดไหม นะ หนูก็เอาไปหักออกจากนี่ส่วนเกินคงเหลือ เอาไปหักออกเหลือ 67,579 ไถ่ถอนไป 200,000 เหลือเท่าไหร่ละ เหลือ 1 2 3 4 แล้ว 1.6 ล้าน 1.6 ล้านบวก เป็น 1,667,579 อ้าว 9% ลองไวๆดูสิ เท่าไหร่นะ 150,082 หักออกจากดอกเบี้ยจ่ายเงินสด <coughs> เท่าไหร่คะ 25,918 ขึ้นไปหัก เป็น 41,661 นะ ไถ่ถอนอีก 400,000 มันก็จะเหลือ1 2 3 ล้าน 2ใช่ไหมก็คือ1 2 4 1 6 6จริงๆตัวเลขเนี่ยมันต่างกันอยู่บาทหนึ่งจริงๆตัวเลขมันเริ่มใกล้เคียงแล้วมันต้องเป็นตัวเลขนั้นค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเกิดเนื่องจากการปัดจุดทศนิยม นะคะคือครูเนี่ย <coughs> ไม่ได้ว่าไอ้เรื่องตัวเลขตรงนี้แต่ครูต้องการให้หนูเนี่ยมองภาพออก จุดประสงค์คือต้องการให้มองภาพออกโอเคไหมคะหนูก็ตัวนี้คิดต่อเอาเร็วคิดต่อ <coughs> 111,750 อ่ะ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นนี่ อันนี้ก็ได้ ตัวเลขมันนิดหน่อยนะคะ ต่างกันตรงนี้นิดหน่อยแต่ต้องการให้ดูออกอ้าวต่อไป เหลือเท่าไหร่ละถ้าตรงนี้ถ่ายถอนไปก็เหลืออยู่แค่ 800,000 ใช่ไหมฮะก็เป็น 821,411 คิดอีก 9% เป็น1 4 0 7 3ก็เป็น7 3 3 8ตรงนี้หนูใส่ได้เลย4 0 7 3 3 8อันนี้คือ0อันนี้คือ0อันนี้คือ7 3 3 8ตัวนี้เอา7 3 3 8เป็นห่างออกจาก 440,000
36,162
3 6 6 6 2คราวนี้เวลาหนูจ่ายดอกเบี้ยหนูทำไง หนูก็บรรทัดนี้ไปจ่าย31 ธันวาคม 64หนู เดบิตดอกเบี้ยจ่าย เดบิตหุ้นกู้เครดิตเงินสด แล้วก็เครดิตก็ไถ่ถอนหุ้นกู้ 400,000 พอต่อไปปี 65 หนูก็เดบิตดอกเบี้ยจ่าย เดบิตหุ้นกู้ เครดิตเงินสด เสร็จแล้ว อันนี้ไถ่ถอนเพียงแค่เท่าไหร่ละ 200,000 ไม่ใช่ 400,000 เพราะเราไถ่ถอนไปแล้วก็เหลืออยู่แค่ 200,000 แบบนี้นะคะ อาจารย์มะ ตอนนี้พอต่อไปนะคะเราก็เนี่ยใช้ตัวเลขตรงนี้ เดบิตดอกเบี้ยจ่ายเดบิตหุ้นกู้เครดิตเงินสด แล้วไถ่ถอน 400,000 เดบิตหุ้นกู้เครดิตเงินสด 400,000 เป็นไงคะ เป็นไงวิธีการ ทวนใหม่นะคะ ทวนใหม่ ดอกเบี้ยกรณีที่ เราทำหุ้นกู้นะคะ หุ้นกู้ชนิดที่ไถ่คืนเป็นงวด ตัดด้วยดอกเบี้ยที่แท้จริง ดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยจุดประสงค์ของเขาก็คือมันต้องหามูลค่าปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะไถ่ถอนเราก็ต้องดูว่า ต้องรู้ว่าจุดที่เราจะไถ่ถอนนั้นมันอยู่ตรงไหน รู้นะคะว่าไถ่ถอนโจทย์จะต้องบอกมาให้ เสร็จแล้วเราก็ดูตรงนี้นะคะทำไมครูถึงได้บอกว่า เราต้องเอาตรงนี้ นะคะจุดตรงนี้ คือจุดที่เป็นปัจจุบันนะวันที่31ธันวาคม63พูดง่ายๆก็คือหนูต้องพยายามเอาตัวหนูนะอยู่ตรงนี้ให้ได้แล้วหนูจะได้ทำได้ ถ้าหนูไม่ตรงนี้เนี่ยนะคะหนูจะไม่เข้าใจหนูต้องเอาตัวหนูน่ะมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราต้องดูว่าในอนาคตนะหุ้นกู้ที่เราจะไถ่ถอนตรงเนี้ยณวันนี้มันคือราคาเท่าไหร่ และนี่แหละคือมูลค่าตามบัญชี นะคะที่เราจะไถ่ถอน อันนี้สำคัญนะคะหนูต้องทำตรงนี้ วิธีการก็คือหามูลค่าปัจจุบันก็อย่างนี้ เงินต้นหรือว่าหุ้นกู้ แล้วก็ดอกเบี้ยก็ทำออกมา โดยใช้ตาราง PV1 กับ PVA ออกมา พอได้มูลค่าเท่าไหร่ ราคาตัวนี้นะคะได้เท่าไหร่ เราก็ไปยกเลิกหุ้นกู้ที่เราไถ่ถอนในราคาตรงนี้ เทียบกับราคาที่ต้องจ่ายเงิน เทียบกับราคาที่จะต้องจ่ายเงิน ก็จะ รู้ว่ามีกำไรหรือขาดทุน นะคะก็จะรู้นะคะมีกำไรหรือขาดทุนจากการไถ่ถอนหุ้นกู้ ดังนั้นพอหลังจากนั้นแล้วสิ่งที่ให้สังเกตก็คือ ตารางที่อันเก่าอยู่มันจะใช้ไม่ได้ ในกรณี ตัดส่วนเกินหรือส่วนลดด้วยวิธีดอกเบี้ยที่แท้จริงตารางอันนี้จะใช้ไม่ได้ เมื่อตารางใช้ไม่ได้จะต้องทำอย่างไร เราต้องมาทำตารางใหม่ขึ้นมา ต้องทำตารางใหม่ วิธีการก็คือเราจะต้องตั้งตรงนี้เหมือนกับเราตั้งครั้งแรก แต่เราต้องดูนี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นสำคัญตัวนี้หามาได้ยังไง นี่ไงคะ เอาตัวนี้ จำได้ไหมครูบอกแล้วว่ายอดนี้ คือมูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ที่เราไถ่ถอน อันนี้เราต้องคำนวณค่ะเราต้องแสดงเราต้องคำนวณถ้าโจทย์ถ้าข้อสอบให้ทำแบบนี้หนูต้องทำ ถ้าหนูไม่ทำหนูไม่มีทางทำต่อได้ หนูต้องทำตัวนี้ พอหนูทำตัวนี้เสร็จหนูได้ตัวเลขตัวนี้แล้วตัวเลขตรงนี้เราใช้2ครั้งครั้งที่1ก็คือ ตอนที่บันทึกการไถ่คืน นะคะบันทึกการไถ่ถอนตัวเลขตรงนี้บันทึกการไถ่ถอน นะเสร็จแล้วเอาตัวเลขตรงนี้ ก็มาหักออกจากยอด มูลค่าตามบัญชีของหุ้นกู้ณวันนี้ยอดนี้หักออกเราก็จะได้ตัวเลขมาตั้งในงบใหม่ มาตั้งในงบใหม่แล้ววิธีการคำนวณก็ย้อนกลับไปเหมือนเดิมทุกอย่าง